คือตอนนี้ผมได้รับ จะมาพูดคุยเกี่ยวกับทีมงานผม แล้วก็ที่แบบผมกำลังจะเจออยู่ปัจจุบัน คือตอนนี้ผมมีทีมงานอยู่สองคนแล้วที่ประจำ แล้วยังทำงานได้อยู่ประมาณ เต็ม 100 ผมให้อยู่ประมาณ 20% เดือนหนึ่งแล้วทุกคน แนะนำทุกอย่างแล้ว แต่ว่ายังไม่ทันแบบเข้าที่เข้าทาง แต่ว่าวางแผนไว้ว่าจะเป็นเร็วๆ นี้ สำหรับอีกคนนี่กำลังจะให้น้องเขามา น้องเขาจะอยู่บนดอยทุกคน อยู่บนดอย คือพ่อแม่เขาฝากความหวังด้วย ทำงานที่นี่แล้วให้ได้แบบมีรายได้เข้ามาน้องเขา แล้วก็มีให้น้องเขาแบบมีรายได้ซัพพอร์ตครอบครัวด้วย คือตอนนี้ผมไม่ได้มีแต่ความหวังผมคนเดียว คือทั้งครอบครัวเขาด้วยทุกคน ตอนนี้ผมก็เลยคิดอยู่ อยากทำแบบไหนให้แบบทัวร์มีรายได้จากทัวร์มากขึ้น <coughs> ตอนนี้ผมก็เลยเริ่มที่จะให้ทีมงานผมเข้างานประจำ เพราะว่าตอนนี้ผมให้เขาเข้าวันละ 3 ชั่วโมง เขากลับบ้านไปทำที่บ้านเสร็จแล้วก็เข้าแบบไม่ประจำ แต่ว่าผมจะให้เขาเข้าประจำมาทำที่นี่เลย พอดีผมมีแบบอุปกรณ์ครบเลยนะ มีที่นอน มีแบบจดตาราง มีสมุดให้อ่านแบบครบเลยทุกคน เป็นห้องแอร์ให้ด้วย ต้องดูว่าถ้าผมวางแผนแบบนี้แล้วเขาจะยังทำงานได้ไหม แต่ว่าน้องอีกคนที่มาแต่บนดอยจะเป็นคนที่ขยันพูดทุกคน ไม่กลัวที่จะพูดแล้วก็กล้าพูดกล้าแสดงออก เป็นความหวังผมเลย คือถ้าน้องเขาทำงานได้ ผมคิดว่าการทำงานเขาน่าจะไปเร็วกว่าเพื่อนๆ คิดว่านะ ต้องดู เพราะว่าต้องได้เทรนแบบให้รู้งานด้วย ส่วนช่วงนี้ก็เงียบๆ นิดหน่อย ลูกค้ามีแต่ปลายปี เดี๋ยวจะมีทริปจอยมีอะไรด้วย ที่เมืองเฟืองอากาศดีครับ ช่วงนี้ไม่ร้อนไม่หนาวมาก พอดีอยู่อบอุ่น <laughs> ไม่มีคนดู เดี๋ยวจะไลฟ์ไปสักหน่อยก็จะปิดไลฟ์ ตอนนี้วางแผนกับแฟน ผมจะทำเป็น ครั้งก่อนว่าจะทำเป็นอพาร์ตเมนต์ แต่ผมเปลี่ยนจะทำเป็นฮอสโซให้กับต่างประเทศที่มาพักที่เมืองเฟือง ฮอสโซเป็นแชร์รูมทุกคน หลายๆ คนนอนอยู่ห้องเดียวกัน แต่ไม่รู้นะงบประมาณจะใช้เยอะไหม แต่ว่าต้องลองดูทุกคน น่าจะค่อนข้าง เก็บตังค์ก่อนจะทำ อยากทำปีหน้าทุกคน กำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะได้ปิดไลฟ์ก่อน จะไปดูลูกก่อน พอดีลูกนอนนำแฟน ได้ไหม ครับ เอามาไว้เลย
ไปหาเขา